การจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยจริงๆผมว่ามัน
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ย น่าจะต้องมีนะของตัวเองเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยพูด
ค่ะ
100% ก็ทำมาตั้งนานนะ
ไม่เกี่ยวกับอายุใช่ไหมคะอายุมากก็หุ้น 100%ได้
ไม่ค่อยได้เกี่ยวหรอกผมอายุมากก็แบบก็มากแล้วนะแต่ว่าก็
อืม
คือเดี๋ยวนี้คิดดูอายุ60ถ้าตายอายุ80สมมุตินะ
ค่ะ อีก 20 ปี
ก็อีกตั้ง 20 ปีอ่ะ
ค่ะ
20 ปีนี่จริงๆมันก็ยาวพอสมควรนะ สถิติบอกว่าถ้าคุณลงทุน20 ปีเนี่ยนะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือถือหุ้น 100% เพราะว่า ในช่วงเวลา20 ปีเนี่ยนะ ไอ้หุ้นเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างก็แล้วแต่เนี่ยพอผ่านไป20
ค่ะ
ปีเนี่ย วันที่สิ้นสุด20 ปีเนี่ย เราจะได้มีเงินมากกว่าการลงทุนอื่นเสมอ
อืม
คุณฝากเงินไปคุณก็ฝากไป20 ปีคุณจะซื้อพันธบัตรซื้อไปซื้อทองซื้อไป แต่ถึงวัน20 ปีเนี่ย ตรงปลายทางเนี่ยนะ หุ้นเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ
โอกาสผิดพลาดน้อยมาก1 ใน 100คือไม่ค่อยมีหรอกคุณจะเริ่มต้นวันไหนก็แล้วแต่นะถ้าคุณถือไป20 ปีนะคุณจะเริ่มต้นปีไหนก็แล้วแต่นะ จะมา
ค่ะ
ไม่ว่าจะลงทุนตอนพีคถ้าลงทุนตอนต่ำสุดตอนที่หุ้นตกๆคุณลงทุนไปแล้วถือไป20 ปีอันนี้ก็รวยเลย คุณลงทุนตอนพีคซื้อไปปั๊บมันตกลงมา ไม่เป็นไรหรอกถือมันไป20 ปี มันก็จะขึ้นกลับไปใหม่
แสดงว่าดัชนี
ขึ้นกลับไปใหม่
ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อ
คือจะบอกเป็นการบอกว่าอันนั้นโดยเฉลี่ยไงโดยเฉลี่ยคือถ้าสมมติคุณไม่มีความรู้เลยล่ะคุณรู้อย่างเดียวว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณจะมีเวลา20 ปีนะเงินก้อนนี้อีก20 ปีค่อยใช้
อืม
คุณถือหุ้นไปเลยแล้วไม่ต้องอะไรละถือกองทุนไปเลยกองทุนอิงดัชนีไปเลย Set 50 ถือ Set 50อันนี้ดีที่สุด
อืม